รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
บ่แม่นมันตายละบ่สู มันคือเหม็นเหม็น มึงอยู่ภาษาไหนเหรออีหามึง
เดี๋ยว อันกูบ่เหม็นดอกกูประทานโทษ
ฮะ
ทำไม
มึงน่ะ กินอีหยังเป็นๆแล้วไปเน่าในท้องบ่
ทุเลศทุเลศนี่เพื่อนสาวกูพิสูจน์ได้ว่ากูเหม็นหรือบ่เหม็น
บ่มึงพิสูจน์มึงหันหน้าไปทางคุณอีห้ากินหัวมึง
นี่เพื่อนสาวมันว่าเขาเหม็นเพื่อนสาวจ๋าจ๋าจ๋าปะ
เฮ้ยเฮ้ย มันเด้งออกมาได้ไงอ่ะ จัดใหม่สิ
สงสัยสีสปริงแข็ง
อ๋อจัดใหม่จัดใหม่
นะ
อยู่เฉยๆอีห่านี่อยู่เฉยๆทำไม
แค่กูเห็นมันจอกูกับพ่อแห้งหรอล่ะ
ทางไว้ที่หละมึงนี่ก็ได้
กูว่ากันมันเข้ากัน
อยู่เฉย
ข้อที่หนึ่ง ควรหาหลัก
มึงก็บอกขอแรกก่อนเลย เข้าใจพอสมควรแล้วล่ะ เอาหลักมาตั้ง
อ่า
เอาเสียกนี่ไปขึง
ใช่
เราเอาผามาตากเออ
อ่า มูลค่าแปดสิบสามล้านบาท
เออ แปดสิบสามล้านให้แม่มึงเอาไปใส่ซะสูง
ไม่ สวัสดีท่านผู้เกียรติที่อยู่ทางบ้านครับช่วงนี้เป็นรายการโจ๊กเกอร์นิดนิดนึงเป็นตลกแนวลูกอีสาน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ซึ่งเป็นตลกที่คัดสรรมาจากทั่วภาคของเมืองไทยวันนี้เราทีมงานโจ๊กอีสานจะเสนอสมมุติว่าเวทีแห่งนี้เป็นเวทีประกวดสาวงามซึ่งเป็นสาวงามที่ชนะเลิศมาจากภาคเหนือสาวงามที่เดินทางมาจากภาคใต้สาวงามที่เดินทางมาจากภาคอีสานและก็สาวงามที่เดินทางมาจากภาคตะวันออกจันทบุรีและก็สาวงามที่เดินทางมาจากอีสานใต้จากจังหวัดสุรินทร์ครับตอนนี้สาวงามทั้งห้าท่านเดินทางมาถึงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพบกับสาวงามท่านแรกซึ่งเป็นสาวงามที่เดินทางมาจากภาคตะวันออกชมรมพ่อค้าแม่ขายชาวจังหวัดจันทบุรีส่งเข้าประกวดครับ สาวงามท่านนี้เป็นตัวแทนจากจังหวัดจันทบุรี ชมรมพ่อค้าแม่ขายชาวจังหวัดจันทบุรีส่งเข้าประกวด ชนะเลิศมาแล้วจากงานประกวดผลไม้ของจังหวัดจันทบุรีครับ สาวงามท่านที่สองเป็นสาวงามที่เดินทางมาจากภาคเหนือ ชมรมพ่อค้าแม่ขายชาวจังหวัดเชียงใหม่ส่งเข้าประกวดครับ สาวงามท่านนี้เป็นตัวแทนของพี่น้องชาวเหนือวันนี้ก็จะนำถ้วยรางวัลไปฝากพี่น้องชาวเหนือด้วยความมั่นใจเต็มเปี่ยม สาวงามท่านที่สามเดินทางมาจากภาคอีสานครับ ชมรมพ่อค้าแม่ขายชาวจังหวัดอุบลราชธานีส่งเข้าประกวด สาวงามท่านนี้มาในชุดอรชรอแน่น สาวงามท่านที่สี่เดินทางมาจากจังหวัดสุรินทร์ครับ สาวงามท่านสุดท้ายเดินทางมาจาก ภาคตะวันออก
ตายตาย
ทำไมอ่ะ
กรรมการคะ
มีเรื่องอะไร
อันว่าหันประกาศไว้ตั้งใดก่อน
เวทีประกวดนางงาม
พี่บ้าผมบ่เป็นเวทีประกวดนางงามเนี่ยนี่
แล้วเธอคิดว่าเป็นเวทีอะไร
อันนี้มันตลาดนัดงัวควายเนี่ยนี่
เด็กแม่มัน
ไม่อยาก
อีห่ามาหาว่ากูเป็นว่าเป็นขั้วยังไงล่ะ
เอา ผู้แม่หรอ
โอ้ ตาย
ด่ามันมันไม่เห็นบ่คือได้เลยเนี่ย
โอ้ย เบาอย่างก็เบามันเป็นแต่ฟังนี่
เออ
เอา
มาหาว่าเป็นวัวเป็นกล้วย แม่นบ่
บ่แม่น
เอ้ยอีทุเรศ
อีทุเรศ
อีจังไรด่ามัน
อีจังไรมัน
อีสกปรก
อีสกปรก
อีอืดสืด
อีอุดสุด
แต่งตัวกับทุเรศ
แต่งโตกับทุเรศ
ทุเรศอีหลี
ทุเรศอีหลี
มันบ่
มึงนี่แหละ
มึงนี่แหละ กูเบิ่งเขาเนี่ย
เอ้าคือว่าจังสั้นล่ะ
โอ้ยถ้ากูเป็นมึงกูมาหันตัดสินใจประกวดดอก
เดี๋ยว สูสีทะเลาะกันโดนบอกคนงามหยุดอยู่พี่
โอ้ยคนงามบ่ค่ะ
โอ้ครับ
งามบ่
ค่ะ
บ่เหม็นมันตายละบ่สู มันคือเหม็นเหม็น มึงอยู่ภาษาไหนเหรออีห่ามึง
เดี๋ยวอันกูบ่เหม็นดอกกูประทานโทษ
ฮะ
ทำไม
มึงน่ะกินอีหยังเป็นๆแล้วไปเน่าในท้องบ่
ทุเรศทุเรศนี่เพื่อนสาวกูพิสูจน์ได้ว่ากูเหม็นหรือบ่เหม็น
บ่มึงพิสูจน์มึงหันหน้าไปทางคุณอีห้ากินหัวมึง
หืม นี่เพื่อนสาวมันว่าเขาเหม็นเพื่อนสาวจ๋าจ๋าจ๋าปะ
มึงกับมาใส่หลายหมูฝูงนะไอ้หากินใส่มันนี่
แม่นแม่น กูดอกสั่งสั่งมัน
สั่ง
เออ
กูละเกียดมึง
แม่น
สั่งมึง
เออ
มึงนี่แหม่มึงนี่แหม่ เอาห่านี่
บ่แม่นมันบ่
นี่
บ่
โอ้ยเพื่อนสาวเอาเออเออ
สาวงาม
ไม่ ไม่ยังเลย
ตีจักเทียเนี่ยเถอะ
เป็นหยังเพื่อนสาว
เอ๊ะไปว่าเขาปากหมอปากเหม็นนี่มึงน่ะ
เอาก็อีหลีแล้ว
มึงสิบ้าบ่
เอาบ่เสียอีก
เอ้ายาย เอามาหนีไปเรียก
ยายแม่มึงบอก กูนั่งสาวไทยเลยล่ะ
จากแล้วเนาะของใจไหม
เดี๋ยว
ว่าไอ้ม่านไอ้งานประกวดแหละผู้ใดเลี้ยงหลานให้สันดอก
คนบ้าเอากรรมการขา
โอ้
ทำไมครับ
ยหันหน้าทั้งคุณ
คือเอาคนฟ้องมาประกวดเนี่ย
โอ้ย
อย่าไปตีกันคนเรามันอยู่ที่ความสามารถว่าใครจะเป็นผู้ชนะเลิศ
เจ๊เฝ้าค่ะกรรมการ
เอาอีห้าหัวนมดำ
ทำไม
ปักข้าเอียอยู่ปัก เรื่องไปไม่หนวดนะนะ
ไม่อย่าง
นี่โตจะไปว่าเขาปากออกปากเหม็นที่ล่ะ
ว่ามัน อืมอืม
เหม็นอีหลีแล้ว
มันบ่มันเลี้ยงสมควรที่ต้องไปว่าหมู่ฝูงจังสั้น
อื ม
เบิ่งแนซี่ดีออกไปนี่คนทั่วประเทศแต่เบิ่งมันอายคนที่เนี่ย
มา
จักแล้วเหม็นก็เหม็นหลดแล้วเว้ยเนาะ
แม่นว่าจังสั่นละหาม ว่าแต่กูมันหันว่าว่า กูบ่เคยเป็นจังเดียวกัน
มึงแกกูหยุดหายใจได้ไหมล่ะ
เพื่อนสาวบ่เหม็นตัว
มาเป็นระยะระยะคือใส่กรอกนี่ไหม
เอ้าเดี๋ยวบังแขวบังเนาะอุ้ย คือมีหมองล็อกอันหำน้ำสู
เฮ้ย หัวนุ่มสตัว
เขาเอิ้นแขววอง
ไหนลองดูซิเหม็นจริงหรือเปล่า
เฮ้ยบ้านกูเบิดแขววองดอก
เอ้าแล้ว
เอาทดทดสอบหูหรือยังว่าผู้ใดเหม็นผู้ใดเหม็น
นี่นี่ มึงอย่าไปว่าเขาเด้อ
อืม
ไหนอ่ะพี่โย่ล่องหาไม่บึ้ง
ไหน อืมได้เลยไม่ไงบู
เดี๋ยว หามาเวอร์
หา
ฮ่า
เป็นไง
หก
เป็นยังไง
อีกเกียดู
ห้า
เห็นบอเห็นบอบอเสีย
บ่เห็นเหม็นบ่องไหนเลยเนี่ย
แม่น
มันบ่เหม็นสิ
บ่
หาบอกลองเบิ่งอีกเปลี่ยน
ห้า
ว่าท่านได้กั้นหายใจ
เอา
นี่อย่ามาทะเลาะกันเลยสาวงามทั้งสี่ภาคจัดแถวสักนิดนึงครับ
ค่ะ
เฮ้ยไปเตะเอียงละพูด
เมื่อ เมื่อกี้มีท่านผู้เกียรติทางบ้านถามมาว่าสาวงามทั้งห้าท่านนี่สวยงามและก็น่ารัก
แน่นอน
คณะกรรมการคะ
ทำไม
อีอันนี้คือถือเกิบมาน้ำค่ะ
มาตี คนเฮาไว้ใจกันได้แต่มือใด
เป็นอย่างอ่ะ
เมื่อวานนี่สามคู
ของมึงเสีย
กลัวของเขามา
นี่กูถามอีหลี
โอ้ยปากมึง
ถามมึงอีหลีเถอะ
เป็นหยัง
บ้านมึงผลิตแป้งบ่
สิบ้าตีเขานั่งง่ามขาขาว
เฮ้ยเหม็นกว่ากูอีกมึงมึงน่ะเหม็นกว่ากูได้อีน้อง